สวัสดีทุกคน มาพบกับ Half-Life 2โหมดอะไรต้องไม่รู้แต่มีคำว่า horror จริงๆนี่รอบสองและรอบแรกทำผิด เล่นหน้าจอผิดครับ ใช่งานเท่าเลยเราได้รับโจทย์เป็นคอมไบคราวนี้แต่ไม่ได้เป็นสายต่อต้านคอมไบแล้ว โอเคครับแล้วก็ เข้าเต็มเลยดีจ้ะ ฉากแรกเขาน่าจะน่าเบื่อนิดหน่อย และนานฉากโหลดนานด้วย ผมอาจต้องท่ามนานฉากไป โอเคครับก็เล่นมุกใหม่แล้ว Half-Life เนื้อเรื่องตอนเต็มทอมไบ โอ้นี่แฟนสาวเลยครับชื่อซาร่า แน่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 
Come on, Anders. Out of the car.
อาร์มลงมาสิแล้ว เต้นกันนิจานะ
We didn't drive up here so you get bored on the bus.
ได้เลย ที่รัก
There's a boy.
เป็นคำสั่ง ของที่รักผมจะหยุด
Live a little.
ได้ไง
Let go once in a while.
โอ้ที่รักเต้นสวยมากเลยจ้ะ ตะตุดมากเลยทีเนี้ย อ๋อเขาเล่นหน้าจอนี้ในตะตุดเท่าไหร่ แรมเต็มอาจจะน้อยได้นั้นโดดหาเลย
Do you have that camera set?
โอ้โห
Ah, yeah, you do.
อ๋อพอต้องถ่ายรูปตะตุดแหล่เลย
Okay then. Take a photo of our first car.
อามถ่ายรูปฉันเยอะๆหน่อยนะตอนแต่ได้ดูด้วยกัน ผมหลอนอย่างนั้นแหละ ถ่ายรูปใจผมถ่ายนี่ดีจ้ะสวยแต่เยอะเลย ผมไม่รู้ถ่ายซาร่า ทำไม
The keys are no longer in the ignition, so unless you want to walk home.
อามนะหาฉัน เร็วสิ ถ่ายรูปแต่เบื่อถ่ายรูปเธอ โอ้ที่สองลานตอนนี้โอ้ที่สองสอนแน่เลย
Come closer.
อาม
There's something I
ฉันรู้สึกถึงลานร้าย
need to tell you.
ไม่รู้สิลานร้ายอะเธอ
Listening?
ชื่อแล้วเธอหน้าแต่ว่ะฉันอยากหาสาวโฮโฮหน้าตา
Here goes.
ฉันตัดตบหน่อยไม่ค่อยชอบเลย อ๋ออามช่วยด้วยโอ้ไหนต่อฉันหนีต่อดีต่อเธอท่านหัวมัน ไม่สนใจหรอก โอ้ผมลืมเลยอ่ะ โอ้แย่จังตบอีกทีจ้ะโอเคครับก็โหลดนานมากเลย เราตื่นมาที่สีไทยแตนซันไม่รู้ แตนดันมากเลย
Wake up, sick bird. There's something going on at the university.
อามตื่นได้ แล้ว งูเหลือเมอบ้าของ นายอยู่อ่ะตื่นแล้ว
Duty calls.
พวกฮอมบายครับ ดันนี้ หน้าในตาย
Helmet up. I need you out of here stat.
แต่เราจัดตามแต่พวกนั้น เริ่มบุกเลยนะอาม เอานายโรเบิร์ตแตนซันเหรอ เห็นแต่เงาด้วยเหรอ มันไม่เห็นเงาด้วยซ้ำใจโรเบิร์ต
Top of the morning, Anders.
โอ้ยน้อยอย่ายุ่ง เลย
Ready to do some good?
ผมลองแตน ซันอยู่
That includes you too, Larson.
ไอ้อาร์มนี่เสียสตินะดูนะสมศาสตร์เทนซิน
Let's move out.
เป็น ทำเป็นไรเด
There's an incoming message from Noah at Camp Babel.
อร์ ไรเดอร์บ้าของนายอ่ะตามพระนายเข้าเร็ว ด่านที่ผมติดหลายฉากมากเลย โอ้โหตัวใจตัวเลขโหดเลยเพราะอะไรเขาทำฉากไม่ค่อยดี
We're under attack. Get to the control room.
โอ้ยตัวเลขโหดเยอะเลยอ่ะ
We're saved. It's Wonder Boy.
นี่อะไรตอนน่ะหัวหน้า
Section 1, this is Noah. Pick up. Pick up right now.
พวกต่อต้าน ผมได้มันบุกถึงที่
Civil Protection Central.
นี่แล้ว
How may I help you?
นั่นเหรอ นาย ต้าต่อแต่นะหัว
Eloise, we're under attack. The miners have risen up all across town, coming from more Vortigaunts than I care to count.
หน้าพวกเรา อาจจะ ท่ามันไม่ได้เพราะ มันมาพร้อมกับเจ้าดู ต่างดาวด้วย
They have taken the streets between here and where you are, and they're pressing on the university.
ครับหัวหน้า มาว่านั่นแหละ
I repeat, Mia Ola University is under imminent...
เกลียดท่า นะ รู้สึก ว่าตอนนี้
Yeah, we heard you. It's suicide to head for the university.
มีพวกประชาชนมัน บุก
They'll be flocking to the border, you know,
ตนาฆ่าพวกเรา
out of the town rather than in.
Who appointed you enemy tactician? Oh, that's right, no one.
ไอ้อาร์มอย่าบังหน้าฉันสิ
We're past sticks and stones here.
ไม่ไงทำนี่ นะดูหัวเธอ
They are well armed, well equipped, and they have a plan.
จ้ะ มันไปเยอะ เลย
Get your ass up here right now.
เฮ้ย อาร์มมันมาหัวหน้าทำไมฮะ
They have a plan, he says.
เอาละอาร์มนี่หัวฉันทำไมจะเตะเลย
Son of a bitch. Protocol has officially been broken.
บ้าที่เลย ระบบเพอร์เลอร์นะ
Not a single Xenian to be within 5 miles of the site.
บ้าที่สุดเลยอ่ะ แน่ดิ
Screw it. Get down there, kill it, and get that generator back online.
อาร์ม นายช่วยจะอยู่ทั่วนานทีนะ
Don't hesitate to shoot whatever gets in your way.
ทำอะไรจะได้ให้จบเต็ม นี้ใจ ก็บ้านั่นแหละ แต่ลาเลยนะครับตอนนี้ นี่ ครับประชาชน
All tidy Anders.
ที่นายยิงใส่ เรา
Well done, but I think you'd better get down there and fix that generator before trucks catches you.
ไอ้อาร์มนายจับตามใจตัวฉันดูอยู่เฉยๆนายโดนท่าแน่ให้ยืนอยู่ตัวนี้ บ้าเปล่า นี่คนบ้านะที่ทำแบบนี้ได้ เราลงข้างล่างต่อครับผมยังเทียนไม่ได้เลย อ๋อผมมาเตะตัวซอมบี้ก่อน เพราะศัตรูร้ายกาจมาก เราสู้พวกต่อต้านคอมได้แล้วผมเต้นคอมได้แล้วผมเต้นตอนไหนไม่รู้ โอ้ตายแล้ว อาวุธเต็ม อาวุธเทพ เตะซอมบี้ออกมาสอนพ่อสอนอะไร โอ้ย โอ้ไออามาพ่อมันนี่แน่โดนยิงได้เลย แล้วอย่าใช้สูตรดิจ้ะ โอ้โอ้ โอ้ ขอบใจมากเจ้าซอมบี้ แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อฉันมาก ไอ้ตัวเลขสองเป็นตัวไหนไม่รู้อ่ะ เนี่ยในเกมบอกให้ตดตุ่มเมาส์สอนทุกผมตดอยู่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตดทิศขวาไอ้ ตดเมาส์สอนแล้วนี่ไอ้เกิดขึ้นเลยอ่ะ ผมเดินไปไหนรอบไหนไม่ได้เลย ไอ้ใจตัวนี้เหล่าเนี่ย ไอ้โดนไฟเผาอีก ผมจำได้ทำคลิปนี้ผมติดหลายฉากล่าเลย อันนี้นั้น เอ้ยมันเข้าไม่ได้อ่ะ เข้าไม่ได้คือเข้าไม่ได้ใช่ไหม จินอ๋อนี่นะโง่ตั้งนาน เอาเต็ม แล้วยังไงต่อ ใส่ไป เพิ่มพลัง power อะไรสักอย่างแหละ โอ้
You've turned a most peculiar shade of guilty on yours.
นายที่รักมาหาฉัน ที่จ้า
It's so very you.
อันนี้นี่ภาพ หลอนนี่
Once upon a time, that would have hit all the right buttons, but now
เฮ้ยอะไรเนี่ ย ที่รักเฮ้ย มายุ่งฉัน ฉันนี่แฟน ใหม่แล้ว
it's just embarrassing.
ชื่อทาเซนซัน เธอที่ เลยุ่งฉัน
You're like the child caught with his hand in the cookie jar.
ไป ไป ไม่เลย
A cliche, I know, but
ออกไป
I'm dead. There's less expectation of one.
โอ้ยผีหลอกเลย อ้าวพอผมฆ่าเธอผมก็ตาย ทำไมเป็นเช่นนั้นได้ รู้สึกว่าเกมนี้น่าจะโหลดเท่าฉาดนานแล้ว ยังโหลดตอนที่ผมตายยังนานอีก โอ้นานเท่า เกมนี้ทางทำท่าเราโหลดไม่ดีเท่าไหร่ เฮ้ยพอแล้วนะ โอเค เฮ้ยอะไร
You've turned a most peculiar shade of guilty on yours.
เฮ้ยอะไรของเธอ
It's so very you.
เราอย่ายิน เธอ
Once upon a time, that would have hit all the right buttons, but now
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่ปลื้มเธอ ขนาดนั้นหรอก
it's just embarrassing. You're like the child caught with his hand in the cookie jar.
พอเราตีเธอที่เพิ่มเลยเอาไม่ใช่อ่ะ
A cliche, I know, but I'm dead. There's less expectation of one.
อามมาหาฉันสิ
Hey,
มี อะไรจ๊ะ
I think that's your new whore descending the staircase now.
เธอคุยกับใครอ่ะ นี่พ่อของฉันเอง นะ
Try to keep hold of your dick, yeah?
พ่อฉันบอกว่ายอมฉันแต่งงานเธอนะพ่อเธอเป็นไอ้นี่เหรอบ้า เปล่า
Good, you're back up and running. No prisoners. I'm impressed. I'm sending you up to Noah.
เธอ อยู่ฉันที่ดานน่ะ
There's an APC in the garage and you can use it to cut through the streets,
ฉันชอบพา เซนจันมากกว่าเธอ อีก
and we'll be there in half an hour.
เธอที่เด
Come on.
ออกไป เฮ้ยมีอะไร ไออาร์ทำบ้าของนายตายนี่ดิ เอาเว้ย เป็นไรคุยกับแฟนต่อฉันอยู่ นาย5 ต่อบ้านเนี่ยหรือ
Get in.
เท่าไหร่นะ เสียสติในอาร์มนั่นสิ
Sure. I'll tell him we've lost the university because you were smashing crates.
นายคุยกับแฟน สาวของนายอีกแล้วเหรอเออ ใช่
Keep in mind what you're driving. It's effectively a riot tank,
สวยเปล่าอาร์ม
and it'll plow through anything you drive toward.
ไม่สวยเธอต้องไม่สวย
Oh, and try to wait until after the uprising to hit Noah this time.
ได้นะเดี๋ยวท่านายซะเลย ทุ รานั่นแหละ ผมไม่รู้เขาพูดอะไรตามเคย ฉันทำอะไรดีเธอ ขึ้นรถถังเหรอ ว้าว ขึ้นเลย ขอบใจมากเลยนี่ขึ้นได้เลยอ่ะ เฮ้ยซา อาเรียเธอชื่ออาเรียนะ เธอทำอะไรในด่านนี้ อะไรของเธอเนี่ย อ๋อเข้าได้แล้วโง่นาน เติมรถพร้อมลุย ไปเลย ต่อโคตรต่อต้านความตายตายเถอะ ตัวไอ้บ้าเหรอวะ ตัวอย่างทุเรศมากเลย โอ้ยอามา พ่อมัน โอ้ยเจอเศษซอมบี้ที่เราต้องตบเพแล้วโอเศษนี่ได้เหรอ เฮ้ยนี่เลย พ่อมันเร็วไอ้นี่นั่นตัวภาพหลอนแฟนสาวสาวเขาบ่อยมาก ก็ว่านั่นแหละ เฮ้ยท่าตายเลยสิ ทนสิ อ้า ทนเรียบร้อยแล้ว อะไรนี่เนี่ย ไปต่อใช่ไหม โอ้โหล่าแล้วแหละ นี่ชาหลังไปต่อแล้วเนี่ย หาเรื่องเขาเหรอนี่แน่ เฮ้ยบ้าโคตรเร็วตามเลยเอ้านั่นเป็นศัตรู หนูร่วงน อ้อ เฮ้ยเข้าข้างในเหรอ ลงได้เปล่าเนี่ย นี่เข้าตูนี้ใจ ป้าไอ้ โอ้โอ้ดีมากเทพสักอย่างถึงเป็นฝ่ายคอมไบผมก็เทพอยู่ดี แต่โอ้ยแต่ไม่พูดหรอกโดนฉันสอยต่อเรียบร้อย ผมนั้นซื้อสุดเทพบ้านนี้อาวุธเยอะมากเลย ครับเท่าที่ผมดูแล้ว ผมใส่ให้เราขึ้นรถฐานต่อ เพราะบ้านนี้เนี่ยที่สำรวจแล้ว ขึ้นรถฐานต่อ ผมตามล่า ผมลอยตามล่าทาชนแล้วฆ่าคนนั้นหมด โอ้อะไรเนี่ย อะไรอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย อ๋อผมน้อยมา นี่ไง โอ้ยอะไรเนี่ย ตัวเลขโหดโหดเยอะมากเลย เขาสร้างฉากดีเกิน เอางานเข้าแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้แย่แล้ว เอาทนไปเลย โอ้ โอ้ย นั่นขาต้องกระตุกขาต้องไม่กระตุก เอาตัวน้อยครับ ได้ไปไหนต่อเนี่ย ขับไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเจนผมเล่นครั้งแรก ไม่ได้เจนที่เคยเล่นจบแล้วด้วยอ่ะ อ้าวแล้วก็ ลง นี่ เพิ่มชีวิตก่อน พร้อม save อะไรคือผมตาย โอตายพวกนั้นเริ่มตามล่าผมแล้ว ผมว่าฉากผมไม่พลาดเท่าไหร่หรอก ได้ตัดฉากเดิมก็ได้ เอาหน้าคอมไม้เราเนี่ย เอาล่าเจ้เอาลงก่อนดีกว่า เพื่อนฉันมาหาคนนายแล้ว ออกรถตามมาเลย ผมไม่ทำระเบิดเทพตัวอย่าง คนนั้นเทพจริงๆ เฮ้ย โอ้ผมเทพมากเดินไปหาพ่อเฉย โอ้ กระสุนหมด อ๋อหิวจังเลย งานเข้าปืนหมดเลย เอาวุธไปพอใจมากเลยโรเบิร์ตผมเล่นมั่วเลยครับโรเบิร์ตโรเบิร์ตเนี่ย ผมก็อยากเสียอาวุธเลยสิ เฮ้ยนี่แน่ โอ้ยมันไม่เบิร์ดใส่ท่าตัวอะไรเอง นำฉากตัวที่ห้าจะผมไม่ค่อยชอบเลยวะ โอ้แย่แล้ว โอ้ แต่ตอนนี้นานผมต้องรู้ทำอะไรดีโอ้ยอย่าเสียอาวุธอ่ะ นี่เทพที่สุดใน3โลกแล้ว ไรเซอร์เรายังสู้อาวุธนี้ได้ โอ้ยินดีเถอะแต่ศพนั้นมันพันอยู่แล้ว ท้าใจเพื่อเพิ่มพลัง ไอ้อาร์มใส่รันเลยพ่อเร็วได้เลยพี่ ผมใส่เรียบร้อยแล้วนี่เต็ม power เลย แล้วไงต่ออ่ะ แล้วเรายืนจะสดเล่นๆทำไมอ่ะ ไม่โดนภัยเลย โอ้พระเจ้าซ้อมไม่อยากเชื่อเลย แล้วยังไงต่ออ่ะ อ๋อไม่รู้ทำอะไรดีแล้วด่านนี้ แล้วเอาทานนี้อะไรนั่น ต่อให้เขายืนตะสดไปเถอะผมต้องงงได้ยืนตะสดทำไมอะ มีอะไรยิงให้มีอะไรให้ยิงนักหนาเนี่ย เอาใจเอาขอใจมากเลยเพื่อนๆแค่เป็นที่รักของทุกคนจริง เฮ้ยนี่ได้โอ้ เทียบเลยโอ้เจอซอมบี้ของท่านตอน ซอมบี้ออกมา ออกมาลูก เฮ้ยนี่เลยโอ้ เอาซอมบี้ให้ยินเล่นด้วย เจออาวุธของท่านนอนเฮ้ยเจอค่ะโอ้ ท่านเจ้าคุณเจ้าพูดอะไรตามตีผู้หญิงเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ชายเลย ว่านั่นแหละ เอ้ยในต่อนะผมต้องงงแล้ว ตอนนี้เราขึ้นรถต่อนั้น โอเคเพื่อนๆฉันต้องไปต่อแล้ว มันมีหลายด่านมากเลยตัวผมไม่รู้ว่าต้องเชียร์ตอนไหนถึงจะจบ แล้วมันหมดแล้วล่ะ เออยังไงดีอ่ะ ขับรถอ้อมไปนั้น นี่แน่ อ้อมได้ทางก็ได้นี่ มันต้องจับทางเดิมอยู่ดีอ่ะ อ้าวแล้วผมสีลาวิ่งอีก โอ้ย เอาอาวุธเรานั่นเตะอาวุธได้ครับ ไอ้นี่ตามเราเลยขอบใจมากเลยเพื่อนเลย ไปทางนั้นนะอันนี้รถผ่านเพิ่มตรงนั้นได้ ทางนั้นก็ผ่านตันแล้ว เอาเทพอยู่คนเดียวลุยคนเดียวอีก เอายังไงต่อเนี่ย ผมต้องได้รู้แล้ว ที่อาวุธทำไมเล่า เอาไม่ให้ตามเหรอ ถ้าเราเหวดิ ผมขอใช้สูตร ห่อเลยอ่ะเขาทำให้ผมเร็ว อ๋อลืมไปนั่นไอ้นี่ตอน ไม่นั้นผมไปนี่ถึงไหนแน่ๆเลย ห่อเลย อ๋อเห็นเหตุตาทั้งหมดแล้วที่ต้องขึ้นรถสิ ไม่เอารถอะไรซวยเลย เฮ้ยโอ้ยพวกนี้ยินไม่ได้ว่ะ ผมน่าเอารถนะเนี่ยเอาช่างเถอะ เอาเลยครับก็20 นาทีเหรอได้อีกหน่อยเดี๋ยวนั้น โอ้แย่แล้ว ผมต้องเอารถมาด้วยนะ เพราะทางนี้เราผ่านตัน ตันเมื่อไหร่ไม่ได้ตันอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวอยู่ได้หน่อยจ้ะเฮ้ยเจอกันใหม่อีกทีใน part ถัดไปกันครับทุกคน เอาเขาโยนระเบิดใส่เราก่อน เฮ้ยเขาเจอใหม่